สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับโสเหล่นะครับกับค่ำคืนนะครับวันนี้โสเหล่ก็จะพามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับกับ สภาพ ฟ้าฝนนะครับก็มาดูกันนะครับว่า จะมีรถทัวร์บริษัทไหนนะครับที่ยังให้บริการในยามค่ำคืนนะครับผมก็นี่นะครับมาชมบรรยากาศ ในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์กันได้เลยนะครับผม นะครับผมรถที่ จอดเทียบท่าอยู่ที่ชานชาลา สถานีขนส่งผู้โดยสารสุรินทร์นะครับก็เป็นของบริษัทสวัสดีสุรินทร์นะครับผมก็เป็นรถปรับอากาศ นะครับผมมาตรฐานม.4 ขพิเศษนะครับผม นะครับเป็นรถ2ชั้นนะครับผมก็ เที่ยวเวลานี้นะครับน่าจะออกประมาณ3 ทุ่มนะครับผมก็ เป็นรถปรับอากาศของ บริษัทสวัสดีสุรินทร์นะครับผมนี่นะครับผมก็ ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็จะ ยังไม่มีรถ โดยสารเข้ามานะครับผมเดี๋ยวแล้วก็พาทัวร์ก่อนนะครับผมนี่นะครับก็ยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น รถแท็กซี่นะครับ3ล้อหรือตุ๊กๆที่เรารู้จักกันนี้นะครับก็จะมีการให้บริการอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้ก็ พร้อมให้บริการนะครับผมในที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับผม นะครับตอนนี้ รถ โดยสารสาธารณะนะครับก็ยัง ไม่มาสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวก็อาจจะ มีมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็พาทัวร์ก่อนนะครับพาทัวร์ในสถานีขนส่งผู้โดยสารของสุรินทร์ยามค่ำคืนก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมตอนค่ำคืนนะครับผม สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็ เปิดให้บริการนะครับผม ทุกวันนะครับผมเปิดให้บริการทุกวันนะครับผมให้บริการลูกค้า ประชาชนนะครับที่มาใช้บริการทุกวันได้เลยนะครับผมอันนี้นะครับผมก็ จะเป็นป้ายนะครับผมถ้าใครมีปัญหาหรือ ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับผมก็โทรได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะครับหรือโทร1584ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ โทรได้เลยนะครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็น ป้ายนะครับ ป้ายแต่ละสายนะครับว่าสายไหนจะจอดที่ชานชาลาไหนนะครับผมนะครับผมก็ มีให้ชมนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อันนี้ก็เป็นรถที่มาจากศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นสาย 942 นะครับ ที่ ผ่านเข้ามารับผู้โดยสารที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ของบริษัทสวัสดีนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็จอดเรียงกันอยู่ 2 คันนะครับผม นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ผมกับรถทัวร์นะครับ ผมบรรยากาศนะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่มาจากขอนแก่นนะครับ น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ ผมก็ได้มาจอดส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับผม เป็นรถที่มาจากขอนแก่นนะครับผม ของสุรินทร์เราก็มีนะครับผมสุรินทร์ขอนแก่นนะครับผมนะครับผมขอนแก่นสุรินทร์สุรินทร์ขอนแก่นนะครับ ก็มาใช้บริการหรือสอบถามได้ที่ตู้ขายตั๋วของบริษัทวาปีปทุมนะครับผม นะครับผม อันนี้ก็เป็นของบริษัทนครชัยแอร์นะครับผมเป็นรถที่ จะไปเชียงใหม่นะครับผมอุบลเชียงใหม่นะครับ ก็ ผ่านเส้นทางในของสุรินทร์เราด้วยนะครับผมนะครับ นะครับผมใครที่จะไปพัทยาระยองนะครับของนครชัยแอร์นะครับผมก็ มีให้บริการเหมือนกันนะครับ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสุรินทร์ของเรานะครับผม นะครับรถก็ได้มาจอดเทียบชานชาลาแล้วนะครับผม นี่นะครับอุบลพัทยาระยองนะครับ กับนครชัยแอร์นะครับผมก็ เปิดให้บริการเหมือนกันนะครับผม ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์เรานะครับผม นะครับผม นะครับอุบลพัทยาระยองกับนครชัยแอร์ครับผม นี่ก็เป็นของบริษัทสมบัติทัวร์นะครับผมนะครับผมสมบัติทัวร์นะครับรอบเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผม นะครับสมบัติทัวร์ที่สุรินทร์เราก็มีนะครับ เปิดให้บริการแล้วนะครับผมเป็นรถปรับอากาศชั้น1นะครับ 15 เมตรนะครับผมนี่นะครับผมใครที่อยากขึ้นสมบัติทัวร์นะครับ ก็ มาใช้บริการได้เลยนะครับผมที่สถานีเดินรถสุรินทร์ของเรานะครับบขส.ของเรานะครับผม นะครับผมก็มาอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เป็นบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับผมระยองมุกดาหารนะครับอันนี้นะครับผมก็จะไประยองนะครับผม ไปเที่ยวระยองกันได้เลยนะครับ เที่ยวเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีนะครับผม นะครับ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสุรินทร์ของเรานะครับ รวบรวมเกี่ยวกับทุกสายเลยนะครับผม นะครับผม นะครับมีทุกสายมีทุกบริษัทนะครับเลือกเส้นทางนะครับผมก็ มาใช้บริการได้เลยนะครับผม นะครับผมนี่นะครับระยองมุกดาหารนะครับผม รถที่มาจากมุกดาหารนะครับจะไประยองนะครับผมเที่ยวเวลา 3:05 น.นะครับ นี่นะครับมุกดาหารระยองนะครับผม นะครับผมก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ค่ำคืนของสถานีขนส่งผู้โดยสารสุรินทร์เรานะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นของบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับผมก็ไประยองอีกคันหนึ่งนะครับผมมาอีกแล้วนะครับ1คันนะครับผม นะครับผม นะครับผม มุกดาหารระยอง อันนี้นะครับผมก็เป็นของบริษัทนครชัยแอร์นะครับเป็นรถ First Class หรือ VIP นะครับ ก็มีให้บริการนะครับสุรินทร์กรุงเทพนะครับผมเป็นรถปรับอากาศ VIP นะครับผม นะครับของบริษัทนครชัยแอร์นะครับผม VIP นะครับผม นะครับผมอันนี้ก็เป็นรถของบริษัทโลตัสพิบูลทัวร์นะครับผมก็ มาจากช่องเม็กนะครับผมก็ผ่านสุรินทร์เหมือนกันนะครับผมก็ ให้บริการ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสุรินทร์ของเราเหมือนกันนะครับผมโลตัสพิบูลทัวร์ยามค่ำคืนของวันนี้นะครับผม นะครับก็ ให้บริการเหมือนกันนะครับผม ครับ คันนี้ก็จะเป็นรถที่จะไปหัวหินนะครับของบริษัทชินเกียรติทัวร์นะครับผมในสถานีขนส่งผู้โดยสารของ สุรินทร์เราก็มีเปิดให้บริการนะครับ ครับรอบเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผม ใครที่จะไปหัวหินนะครับ ใครที่จะไปหัวหินนะครับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสุรินทร์เราก็เปิดให้บริการเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ มาสอบถามได้นะครับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสุรินทร์ของเรานะครับผม นะครับ น่าจะใช่ ครับผมสำหรับวันนี้โสเหล่ก็ขอจบคลิป พาชมบรรยากาศบขส.เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับโสเหล่ด้วยนะครับผมในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ขอบคุณนะครับผม